หนึ่งอันแล้วก็ที่ปากมันหนึ่งอันนะครับสายรัดเราจะให้ไปหน่วยเลือกตั้งละหกสายหกเส้น อันนี้ท่านต้องใช้อย่างประหยัด นะครับมันจะให้ไปแบบ เผื่อไว้นิดหน่อย นะครับ ป้องกันการแกะการทำลายนะครับอันนี้ก็ท่านก็เซ็นชื่อกำกับนะครับสำคัญก็คือว่า ใส่บัตรเลือกตั้งไว้ในหีบแล้วท่าน ใส่สายรัดท่านซีลหีบเรียบร้อยแล้วเอาแบบฟอร์มห้าทับหนึ่งแปะปิดนะครับแปะปิดช่องแปะปิดช่องหย่อนบัตรไว้อย่างนี้นะครับซึ่งแบบฟอร์มมันก็จะอยู่ใน ในแบบพิมพ์คู่มือสมุดแบบพิมพ์ ซึ่งเดี๋ยวประธานก็จะได้ไปคนละเล่มละเล่มละเล่มแบบฟอร์มต่างๆที่ต้องใช้ก็จะอยู่ในเล่มนี้ นะครับ แบบฟอร์มมันก็จะเป็นแบบก๊อปปี้ในตัว นะครับบางอย่างสีขาวบางอย่างแผ่นที่หนึ่งอาจจะสีขาวแผ่นที่สองอาจจะสีเขียวแผ่นที่สามอาจจะสีชมพูแต่ละแบบพิมพ์มันจะมี สำเนามีก๊อปปี้ในตัวของมัน นะครับจะมีอยู่สามชุดสามแผ่น นะครับท่านก็เอาห้าทับหนึ่งนะครับห้าทับหนึ่งก็เป็นข้อมูลแล้วก็กรรมการทุกคนรวมถึงเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเซ็นแล้วก็ปิดไว้ในช่อง หย่อนบัตร นะครับถือว่าสมบูรณ์ในการรับหีบบัตรเลือกตั้ง นะครับคูหาทางเทศบาลคลองพลพัฒนาจะจ่ายไปห้าคูหา แต่เวลาไปที่หน่วยท่านจะต้องตั้งคูหาอย่างน้อยสามคูหา รับไปห้าถ้ามีพื้นที่ว่างเพียงพอตั้งห้าได้ตั้งห้าเลย ถ้าไม่มีพื้นที่เพียงพอตั้งอย่างน้อยสาม คูหา นะครับในที่หน่วยนะครับแล้วสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับจะเป็นซองสีน้ำตาลนะครับทางเทศบาลจะจัดเตรียมไว้ให้ ก็คือณวันนี้ที่หน่วยเลือกตั้งทุกหน่วยมันจะมีประกาศทุกประกาศติดอยู่ที่หน่วยหมดแล้ว นะครับประกาศกำหนดหน่วยเลือกตั้งหมายเลขผู้สมัครของนายกที่นี่มีสามหมายเลข นะครับสทเขตหนึ่งก็แล้วแต่ละเขตก็จะมีแปะไว้อยู่หมดแล้ว แล้วท่านก็จะได้สำเนาไปอีกหนึ่งชุดอยู่ในซองสีน้ำตาล นะครับพอไปถึงวันเลือกตั้ง วันที่สิบเอ็ด ไปแต่เช้าท่านก็ไปดูก่อนว่าไอ้บอร์ดที่เทศบาลไปติดอยู่ณวันนี้ มันสมบูรณ์มันถูกต้องมันยังมีครบถ้วนอยู่ไหม ภาพถ่ายของผู้สมัครชัดเจนไหม นะครับต้องเปลี่ยนไหม นะครับเทศบาลจะทำชุดสำรองไว้ให้เพราะไปติดไว้หลายวันแล้วอาจจะมีการชำรุดอาจจะมีการหลุดอาจจะมีการหายอาจจะมีสีจืดจาง นะครับท่านเปลี่ยนก่อน ไปแต่เช้าดูความพร้อมของ ของไอ้นี้ก่อน นะครับ ก็จะมีซองนั้นไว้ให้ท่านก็ดูว่าในซองท่านถูกต้องครบถ้วนแล้วหรือไม่อย่างไรแล้วที่สำคัญนะครับ เรื่อง บัญชีรายชื่อนะครับที่ท่านได้ไปเนี่ยนะครับเชื่อว่าแต่ละหน่วยนะครับมันก็จะมีผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งเฉพาะนายกหรือเฉพาะสมาชิกสภา นะครับอันนี้ก็สำคัญท่านก็ต้องดูให้ดีเดี๋ยวในช่วงถัดไปผมจะเน้นย้ำให้ว่าว่าว่ามันจะมี คือถ้าถ้าคนใช้สิทธิ์ปกติมีสิทธิ์สองอย่างเนี่ยก็จะได้บัตรสองใบ แต่ในตัวบัญชีรายชื่อเนี่ยมันก็จะบอกหมายเหตุไว้ให้ว่าไอ้คนเนี้ย เลือกตั้งเลือกตั้งได้แค่นายกอย่างเดียว คนนี้เลือกตั้งได้แค่สมาชิกสภาอย่างเดียวเพราะฉะนั้นคนที่จ่ายบัตรเลือกตั้งท่านก็ต้องดูว่า คนเนี้ยเลือกตั้งเฉพาะนายกอย่างเดียวท่านจะต้องให้เขาไปเฉพาะบัตรนายกให้เขา ไปทั้งสองใบไม่ได้
ขออนุญาตปลัดมู
ครับ
เพิ่มเติมนิดหนึ่งเมื่อปลัดมูพูดถึงข้อนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแจ้งเบื้องต้นนะครับแต่ ได้บัญชีชื่อมาใหม่เนี่ยจะทำ marker ไว้ให้นะครับ หน่วยที่หนึ่งนะครับเขตที่หนึ่งหน่วยที่สาม
ที่สาม
เขตหนึ่งหน่วยสามมีไหมวันนี้หน่วยที่สามนะครับ
มีไหมวันนี้ ครับ
มีผู้มีสิทธิ์เลือกเฉพาะนายก
เขตเขตมีเขตสองไหม
หนึ่งคน อ่า เอาในเขตสองเขตหนึ่งหน่วยสาม
เขตหนึ่งหน่วยสาม มีไหมครับ
อาจจะไม่อยู่วันนี้นะ
ไม่มี
อ่าเขตหนึ่งหน่วยสี่มีไหมวันนี้
เขตหนึ่งไม่มีเขตหนึ่งหน่วยสี่
อ่าหน่วยสี่นะครับ มีผู้มีสิทธิ์เลือกเฉพาะ นายก สามคนนะครับ
เลือกตั้งเฉพาะนายกอย่างเดียวสามคนนะครับต้องจ่ายบัตรใบเดียวให้เขา
นะครับ
นะครับ
หน่วยที่เจ็ดเขตหนึ่ง เจ็ดเจ็ดเขตหนึ่ง ไม่มีนะครับหน่วยที่สิบเขตหนึ่ง สิบเขตหนึ่ง มีสิทธิ์เลือกนายก หนึ่งคน
คนเดียวนะครับหนึ่งคน
นะครับคนเดียวนะครับ หน่วยต่อไปเขตสองหน่วยที่ห้า อ่าเขตสองหน่วยที่ห้า เขตสองหน่วยที่ห้า เขตสองอันนี้หน่วยหนึ่ง
เขตสองหน่วยหนึ่ง
อ๋อหน่วยห้าไปตั้งโน้นอ๋อ
หมู่ห้าหมู่ห้าใช่ไหม
อันนี้หมู่ห้า เอาหน่วยเอาหน่วยเอาหน่วย
หมู่ห้า เอาหน่วยเขตสองหน่วยหนึ่งนะครับเขตสองหน่วยหนึ่ง
อ่าอันนี้หน่วยที่ห้าเนี่ยบวกสอง เลือกเฉพาะนายกมีไหม
ไม่มี
หน่วยที่สองเขตสองหน่วยที่สอง
เขตสองหน่วยสอง
หมู่เก้า
นี่ใช่ไหม
ใช่
อ่าครับ
บวกสองนะ
เลือกตั้งเฉพาะนายกสองคน
นายกสองคนนะครับ
นะครับ สองคนนี้เราต้องจ่ายบัตรแค่แค่ใบเดียว
เขตสองหน่วยที่หกเขตสองหน่วยที่หก ไม่มี เขตสองหน่วยที่เจ็ด ไม่มี เขตสองหน่วยที่สิบเอ็ด ไม่มีนะครับ ก็เรียนอย่างนี้นะครับ ที่จริงเนี่ย ที่จัดอบรมเนี่ยจะเรียงเลยเขตหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด พอวันถัดไปก็เขตหนึ่ง แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด แล้วต่อด้วยเขตสองใช่ไหมแต่บอกว่าที่ขอบคุณมากครับพี่ สวัสดีครับ ครับนะครับ ที่สับอย่างเนี้ยเพราะ พอจัดเสร็จส่งตารางไปเสร็จเนี่ย หลายหลายหน่วยเนี่ยบอกว่าวันนี้ผมมีภารกิจไม่ได้มาเลยต้องสลับสลับกลับไปกลับมามันเลยมันไม่เรียงตามตามตามที่เรากำหนดไว้นะครับก็ เหมือนเมื่อวานเองเนี่ยคลองใต้มี ประชุมพรุ่งนี้แต่เมื่อวานคลองใต้บอกว่า วันที่หนึ่งเนี่ยเขาจะทำบุญสำนักงาน ไม่ไม่ได้มาก็ต้องเอาของคลองใต้เมื่อวานมาไว้ เมื่อวาน แล้วเอาของหน่วยที่กำหนดเมื่อวานเนี่ยไปไว้พรุ่งนี้แทน นะครับนะอันนี้ไม่ต้องตกใจเดี๋ยวทำ marker ไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับฉะนั้น เขตเลือกตั้ง หน่วยเลือกตั้ง ท่านจำแค่นั้นเขตเลือกตั้งหน่วยเลือกตั้ง และจำว่าที่ไหน เหมือนตัวอย่างเมื่อกี้เนี่ยเขตเลือกตั้งที่สองหน่วยเลือกตั้งที่หนึ่งเนี่ย ศาลาเนี่ยประสงค์หมู่ที่ห้าบ้านมุสาเนี่ยนะครับอันนั้นหน่วยที่ห้าเนี่ยคือเป็นเป็นสถานที่นะครับแต่ท่านจำเขตกับหน่วยให้ดีนะครับแล้ววันที่มารับวัสดุอุปกรณ์เนี่ยนะครับถ้า บางที่มาจากที่ไกลๆบอกปลัดผมยังไม่รู้เลยว่าที่เลือกตั้งอยู่ไหนนะเดี๋ยวผมจะมีม้าเร็วนำไปให้ท่านดู ที่เลือกที่เลือกตั้งที่ท่านทำหน้าที่นะครับขอบคุณครับ
ครับผมอ่านะครับอันนั้นก็เดี๋ยวทางเทศบาลก็จะ marker ไปให้นะครับว่าหน่วยไหนที่มีสิทธิ์เลือกเฉพาะ นายกคนไหนเลือกเฉพาะสทอันนี้สำคัญ ถ้าท่านจ่ายบัตรผิดไปรับรองว่า บัตรมันจะเขย่งแน่นอน เนี่ยพอบัตรเขย่งเนี่ย ทางเดียวที่เขาจะวินิจฉัยมาก็คือเลือกตั้งใหม่ นะครับอันนี้สำคัญของของผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งนายกอย่างเดียว ต้องให้บัตรใบเดียวก็คือบัตรนายก เลือกสทอย่างเดียว ให้บัตรอย่างเดียวก็คือบัตรสทกับเขาไปอย่าให้เขาไปทั้งสองบัตร ถ้าแบบนั้นก็คือ ผู้มาแสดงตนกับจำนวนบัตรที่ออกไปมันจะไม่ตรงกันแน่นอน นะครับเดี๋ยวกปนที่ทำหน้าที่ตรงนั้นเดี๋ยวผมจะเน้นย้ำให้อีกทีหนึ่งในช่วงถัดๆไปนะครับแต่นี้ให้รู้เบื้องต้นก่อนว่าในวันรับวัสดุอุปกรณ์ก็คือในวันที่สิบเนี่ยเราต้องทำอะไรบ้าง ใช่ไหมครับตรวจนับเอกสารวัสดุอุปกรณ์ตรวจนับบัตรเลือกตั้ง ดูบัญชีรายชื่อ นะครับวัสดุอุปกรณ์คูหาหีบแล้วก็บรรจุ บัตรเลือกตั้งที่วันที่สิบที่เราใส่ไว้ในหีบนะครับมีแค่อย่างเดียวก็คือบัตรเลือกตั้ง ทั้งของนายกกับของสมาชิก ใส่ถุงพลาสติกเสร็จแล้วใส่ในหีบ ใส่หีบเสร็จ